สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่ารำคาญการแจ้งเตือนของ Google แปลภาษาทำยังไงดี อันนี้เนี่ยนะเราก็ต้อง มันมีทางออกอะมันแก้ได้ แต่ว่ามันแก้ได้3อย่าง3อย่างเอาอย่างแรกก่อนละกัน อย่างแรกก่อนก็คือต้องดูว่าไอการแจ้งเตือนของ Google แปลภาษาเนี่ยมันแจ้งเตือนอะไรเราไปแก้ให้มันถูกที่โอเคไหมโดยปกติมันก็แจ้งเตือนมันจะเป็นแบบนี้ เวลาเราลูดหน้าจอลงมาจากข้างบนตรงเนี้ยมันจะเนี่ยการแจ้งเตือนตรงเนี้ยบางคนต้องบอกรำคาญมันปิดมันลบอะไรบางทีมันก็ทำไม่ได้เลยนะ จะกดยกเลิกเลิกอะไรที่มันให้กดยกเลิกมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันก็ยังอยู่อย่างนี้แหละทำไงดีอันนี้เนี่ยนะก็ต้องอ่านก่อนนะจ๊ะอันนี้มันบอกว่าอะไรของ Google แปลภาษาเนาะอันนี้เขาบอกว่าเขาจะดาวน์โหลด การแปลแบบภาษาไทยแบบออฟไลน์ให้คุณน่ะคือเวลาคุณจะแปลภาษาบางทีคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อย่างเงี้ยมันจะได้แปลได้ไงมันจะโหลดให้อะแต่ว่ามันโหลดไม่ได้ทำยังไงอันนี้นะคุณก็ต้องไปกดแช่ตรงแอปของคุณน่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะอันนี้ไม่ได้เป็นทุกยี่ห้อนะพี่บางยี่ห้อมันไม่เป็นบางยี่ห้อก็ต้องเข้าไปในตั้งค่าแล้วก็ไปหาแอปโอเคไหมไปหาแอปเข้าไปในแอปเป็นเรื่องการตั้งค่าของแอปโอเคนะอันนี้เราเข้าแบบรวบรัดตัดบทก็คือเข้าจากทางแอปตรงเนี้ยหน้าข้างหน้าเลยเราอยู่ใน Moto G20 ก็กดนี่ข้อมูลแอป เราก็เข้าไปในข้อมูลแอปเราก็จะเห็นอันนี้ เราก็อ่านแล้วมันจะดาวน์โหลดใช่ไหมมันจะดาวน์โหลดแสดงว่ามันจะใช้อินเทอร์เน็ตคุณก็จะเห็นว่านี่เรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi เนี่ยมันไม่ได้เปิดอยู่เขียนว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตก็กดลงไปเปิดให้มันใช้ดิจ้ากดลงไปเสร็จแล้ว คุณจะเห็นว่าการใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้เปิดอยู่นี่มันไม่ได้เปิดอยู่มันไม่เป็นเขียวๆอย่างนี้นี่มันไม่เป็นเขียวๆมันเป็นเทาๆอย่างนี้ คุณก็เปิดให้มันเป็นเขียวๆเหมือนกันอย่างนี้ขึ้นมานี่ เพื่ออะไรเพื่อให้มันใช้อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดไฟล์อันนั้นอะลงมาใส่เครื่องคุณ เมื่อคุณบอกมันเปลืองพื้นที่เครื่อง ถ้าเปลืองพื้นที่เครื่องเนี่ยนะ ก็แนะนำเลยพี่กลับออกมาพี่ย้อนกลับออกมาแล้วก็ถอนการติดตั้งออกไปซะมันก็จะไม่เปลืองพื้นที่เครื่องเลยมันไปทั้งแอปเลยบางคนก็บอกว่าอ๋อพี่ก็ผมโหลดมาเพื่อแปลภาษาแล้วพี่ถอนจะเอาทิ้งไปแล้วมันจะนั่นได้ไง <laughs> เอาก็มีทางออกถ้าพี่จะไม่โหลดนะพี่ไม่อยากให้มันใหญ่โต สุดท้ายคุณก็ต้องเปิดอยู่ดีมันไม่เปิดมันก็แปลให้คุณไม่ได้ เอาคุณก็ไปนี่คุณก็ไปที่การแจ้งเตือนนี่มีการแจ้งเตือนนะคุณบอกโอ้ไม่เอาทั้งอย่างที่พี่พูดมาก็ปิดการแจ้งเตือนเลยพี่ไปที่การแจ้งเตือนนี่แล้วคุณก็มาปิดตรงนี้ลงไปอันนี้เป็นเขียวๆอยู่คุณก็ปิดซะมันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนให้คุณรำคาญหูรำคาญตารำคาญใจอีกต่อไปอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขปัญหา3อย่างพี่1ก็เปิดใช้อินเทอร์เน็ตซะให้มันจะได้โหลดลงมาซะเดี๋ยวมันก็ไม่เตือนเองนั่นแหละ2ถอนมันออกไปเลย3ก็คือปิดการแจ้งเตือนเลือกเอาสักอันนะพี่นะชีวิตมันต้องเลือก มันก็มีทางออกพี่ประมาณนี้นี่แหละก็เอามาฝากกันประมาณนี้แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ